เขาก็มีความสุขกันมากทุกคน เห็นไหมอยู่นู่นน้องเลิกเรียนมาน้องเคยไปจังซี่บ่ล่ะ
บอ
เคยไปแต่ตอนที่แม่ไป ใช่ไหมที่ เวลาแม่ไปเยี่ยมพวกหนูแล้วเลิกเรียนแล้วถึงจะพาไปน่ะ
ครับ
แล้วทีนี้เมื่อวานนี้เขาได้ไปเล่นเขาน้องก็ happy มากเลยนะออส
ครับ
happy สนุกสนานกรี๊ดกราดกับเพื่อน แล้วมันมีจุด peak อยู่จุดหนึ่ง ตอนที่ เราจะแยกย้ายกันแล้ว เพื่อนของเจสสิก้าเดินเข้ามาขอบคุณแม่ เดินเข้ามาขอบคุณนางบี เพราะว่ามามีหนูขอบคุณมากๆนะที่พาพวกหนูมาเที่ยวแล้วพาพวกหนูมาแบบแม่ก็เป็นคนจ่ายให้เด็กๆทุกคน 5-6 คนนั่นแหละ แม่ก็พาเขาไปเล่น แล้วอัน สิ่งหนึ่งที่ทำให้นางบีแบบว่าปลื้ม เพื่อนของหนูเจสบอกว่า มามีตัวหอมมากเลย You are such a cool mom. I really love you and your smell is so good.
แล้วทุกคนเอาเซมบอกเลยตอนนี้ใช่ไหม ตอนใครบอกมาไม่ว่ามาไม่เป็นคู่มัมใช่ไหมมาไม่ดีใจมากที่สุดเลย มาไม่อยากเป็นคู่มัมใช่ไหม
เอ้า
ไม่บอกอู้บอกเลยอะข้างในมันร้องไห้เลยใช่ไหมตอนเขาบอกว่ามาเป็นคู่มัม
อีหลี ก็เป็นก็เขาพูดแบบนั้นมามึงจะให้กูไปพูดอะไรล่ะมึงก็ไปถามเพื่อนหนูเจสิว่าเขาพูดกันจริงไหมไอ้ห่า
โอ้ยังไม่ได้บอกเลยว่าโอ้ไม่ได้เชื่อมาไม่ครับ
มึงหัวเราะนะมันก็บ่งบอกแล้วไอ้ออส กูเงึดหลาย
นิดหลายเห็น